สวัสดีค่ะ Paula Lifestyle in Australia วันนี้ก็มาทำอะไรอร่อยอร่อยนะคะ เปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะทุกคนยังไม่คุ้นนะคะ อยากเป็นไฮโซ พูดเล่นค่ะ อยากสนุกสนุกนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาทำก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อสไตล์พอลล่าสูตรพอลล่าทำเองกินเองอร่อยเองนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็ไก่เป็นตัวต้มไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเป็นไก่ฟรีแลนซ์เป็นไก่หยาบไก่เหนียวนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกลางนะคะ ล้นหม้อเลยค่ะนั่นนะทุกคนต้มเปื่อยอร่อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยเนื้อแบบยุ่ยก็น้ำซุปพอล่าก็สไตล์นะก็จะมีข้าวโพดค่ะนะคะ มีแครอทนะคะ ก็เครื่องเทศนะคะ ต้มก็นี่ค่ะนะคะ ไก่เริ่มยุ่ยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงหลากหลายมากเลยค่ะ ทุกคนก็สไตล์พอล่านะคะ <laughs> ก็มีเส้นนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกนะคะคลุกน้ำมันงาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ก็จะมีผักสดๆนะคะ ก็มี bok choy นะคะ แล้วก็ถั่วงอกแล้วก็อ่าเนี่ยค่ะ spinach นะคะ ทุกคนผักสดๆทานนะคะ ก็ลวกน้ำนี่เลยนะคะ ทุกคนนะคะคงวิตามินนะคะ <laughs> มีอะไรเอ่ยก็จะมีอ่าต้นหอมผักชีกิมจิมะนาวนะคะ ทุกคนพระไม่ทานน้ำส้มเนาะก็เอากิมจิมะนาวนะต้นหอมผักชีเรียบร้อยนะคะ เตรียมทานคนเดียวนะคะ อร่อยคนเดียวนะคะ ทุกคนค่ะใครจะมาร่วมแจมด้วยก็เรียนเชิญนะคะ เชิญทุกคนนะคะ ก็จะมีเมนูเครื่องปรุงของเขาก็จะมีนะคะ ถั่วลิสงถั่วลิสงป่นคั่วเองนะคะ แล้วก็มีอ่ากระเทียมเจียวแคบหมูนะคะ ทุกคนนะฮะจะไม่อร่อยได้ยังไงใช่ไหมคะ <laughs> ก็จะมีอ่าซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายแล้วก็มีพริกนะคะพริกป่นนะคะ ก็ดื่มกับอะไรคะวันนี้ก็น้ำก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ต้องแบบนี้นะคะ เข้ากันใช่ไหมคะ ตอนนี้หม้อก็เริ่มเดือดนะคะพอลล่าก็จะลงมือปรุงนะคะ ก่อนอื่นก่อนปรุงก่อนทานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามบ้านเล็กๆหลังนี้นะคะ แต่เต็มด้วยน้ำใจนะคะ ไปบ้านไหนไม่เคยข้ามนะคะ ไม่ไม่อิ่มไม่จบไม่กลับนะคะ ทุกคนตอนนี้พอลล่าก็เข้าโหมดการทำงานนะคะ อาจจะไปเยี่ยมเพื่อนไม่ทั่วถึงทุกบ้านนะคะพอลล่าก็จะพยายามไปนะคะ หลายวันหน่อยก็รอหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะพอล่าไม่ได้ทิ้งเพื่อนไปไหนนะคะ ตอนนี้ก็นะคะน้ำขึ้นก็ให้รีบตักใช่ไหมคะมีงานทำดีกว่าเราไม่มีงานทำนะคะ ทุกคนนะก็พอล่าก็ enjoy กับการกินการทำงานทุกอย่างนะคะ ชีวิตพอล่าก็ enjoy นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็นะเดือดปุ๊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 ดแล้วเชิญเชิญกับทุกคนนะคะ มาร่วมวงกับพอล่านะคะ ไม่มีเพื่อนกินน่ะนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> ยังไปมาหาสู่กันไม่ได้นะคะพอล่าหน้าตาอาจจะบวมนิดนึงนะทุกคนพอล่าแพ้นะคะ แพ้แพ้จากนั่นแหละค่ะตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาพอล่ามีอาการแพ้สารพัดอย่างเลยค่ะแต่งหน้าไม่ได้นะคะ แป้งไม่ได้เขียนขอบตาไม่ได้นะคะ หน้าตาก็จะอืดๆหน่อยนะคะ ทุกคนทนดูไปก่อนนะคะ ทุกคนขานะคะ ไม่สวยแต่ใจดีเนาะ <laughs> ก่อนอื่นก็พอลล่าก็จะทานไปเรื่อยก็จะมาทำ ขั้นตอนการลงมือปรุงใส่ถ้วยใส่จานทานนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ก็สนุกสนุกสไตล์พอลล่านะคะ อย่าถือสากันเลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> มาบ้านพอลล่าเลยอิ่มทุกมื้อนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ พอลล่าก็จะกินเส้นวันนี้เป็นเกาเหลาก็จะใส่เส้นก่อนนะคะ อาจจะทำถ้วยไม่ใหญ่นะทำกินไปเรื่อยๆถ้วยเล็กๆอะค่ะทุกคนถ้าใหญ่เดี๋ยวเส้นมันอืดน้องจะไม่อร่อยนะคะ ใส่เยอะกินไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ประมาณสองชั่วโมงนะวันนี้ <laughs> ไก่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะนะคะ ก็เหมือนไก่บ้านบ้านเรานะคะก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อนะคะ ง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ลวกในน้ำนี้เลยนะคะ ถั่วงอกก็ทานสดๆค่ะนะคะ ทานสดๆนะคะ สปินิชก็ทานสดๆค่ะนะคะเอาน้ำร้อนลวกนะคะ ทุกคนง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นพอลล่าก็จะ บีบมะนาวนะคะปรุงนะคะ อาจจะมองไม่เห็นถ้วยพระปรุงนะคะ ทุกคน <laughs> ค่อยๆดูไปนะคะ ดูหม้อฟดไปก่อนใช่ไหมคะ ก่อนอื่นก็กระเทียมเจียวนะคะ ใส่กากหมูกากหมูก็ทำเองนะคะ ทุกคนตั้งแต่พอล่ามีหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยพอล่าก็เริ่มชำนาญขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะถั่วลิสงนะคะป่นเองใส่เองอร่อยเองนะคะ มันๆนะคะหอมๆค่ะทุกคนนะคะ น้ำซุปพอล่านี่ปรุงรสพอดีเรียบร้อยแล้วพอล่าอาจจะไม่ได้ปรุงอะไรมากมายนะคะทุกคนนะคะ น้ำซุปนะคะสูตรเดียวเอาอยู่นะคะ สูตรสไตล์พอล่านะคะ เนี่ยผักลวกนะคะก็ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ พอล่าจะเติมซีอิ๊วดำพอล่าชอบนะคะซีอิ๊วดำกับอาถั่วนะคะถั่วลิสงป่นนี่พอล่าขาดไม่ได้เป็นอะไรที่ชอบนะคะทุกคนนะคะพอล่าชอบนะคะ จากนั้นก็ ใส่ด้วยผักชีนะคะผักชีนะคะต้นหอมนะคะ ใส่ตามใจชอบนะคะแต่พอล่าก็จะทานหลายถ้วยเลยนะคะ <laughs> กิมจินี่ก็เอาไว้กับแก้มนะคะกิมจิเป็นกระป๋องทำขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนอร่อยค่ะนะคะกิมจินี่อร่อยนะคะ พอล่าก็จะเติมน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ แล้วค่อยมาชิมว่าปรุงรสขาดอะไรค่อยมาเติมได้นะคะตอนนี้ก็ตักน้ำซุปใส่เลยนะคะเดือดปุดๆแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวยกถ้วยให้เพื่อนดูนะคะนี่ค่ะถ้วยเบลอเลย <laughs> ใส่เข้าไปแล้วเต็มถ้วยอย่างละนิดละหน่อยนะทุกคนนะคะก็ใส่น้ำซุปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อนะคะทุกคนทานแบบร้อนๆเลยนะคะอร่อยครับมันอากาศอากาศดีแดดวันนี้แต่อากาศเย็นนะทุกคนหนาวเย็นนะคะใกล้ถึงหน้าสปริงแล้วนะคะแต่คลิปนี้คงไปออกนู่นแหละสปริงนู่นแหละค่ะ <laughs> พอล่าทำคลิปไปเรื่อยๆทุกวันนะคะมันก็อยู่ไปข้างหน้าเลยคลิปเยอะมากเลยนะคะลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะพอล่าทำงานแล้วก็พอล่าก็ทำคลิปไปล่วงหน้านะคะทุกคน บางวันเราก็ไม่ได้ทำนะคะเราเลิกงานมาเราเหนื่อยเนาะเราไม่อยากทำอะไรนะคะเราก็จะขอฉีกไก่นะคะขอขาหนึ่งก่อนเนาะกินเป็นขาเลยใช่ไหมทุกคนค่ะ <laughs> ดูสิพอล่าเลือกเอาตัวเล็กที่สุดเลยนะคะทุกคนก็ล้นหม้อนะคะตอนต้มพอล่าก็ต้มใส่หม้อใหญ่นะคะพอมาใส่หม้อตัวนี้มันตื้นเนาะมันก็เลยล้นหม้อค่ะทุกคนค่ะ เปื่อยไม่เปื่อยดูเอาค่ะทุกคนเปื่อยยุ่ยมากเลยใช่ไหมดูสินะคะ ตอนพอล่าทานพอล่าก็จะพักให้เขาไม่เดือดนะคะ อยากกินตอนไหนน้ำร้อนค่อยเร่งความร้อนเอานะคะตอนนี้พอล่าก็พักนะคะเดี๋ยวมันไอขึ้นหน้าจะไม่เห็นหน้านะคะ <laughs> ไอหม้อร้อนๆให้ไอให้ไอมันหายไปค่ะทุกคนนะคะมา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 ทานด้วยกันนะคะทุกคนขานะคะ อร่อยแซ่บเวอร์เลยแหละค่ะนะคะสูตรนี้ไม่แพ้รถเข็นเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหม้อห้าดาวพอล่านะคะทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อห้าดาวนะคะ <laughs> อืม ไม่ต้องพูดเลยค่ะแทบไม่ต้องปรุงเลยค่ะทุกคน อร่อยอร่อย พอล่าเหมือนว่าขาดน้ำปลาเนาะขอน้ำปลาใส่ ขอเติมน้ำปลานะคะ น้ำปลาดีนะคะอร่อยนะคะ ยี่ห้อนี้ <laughs> ใครยังไม่ทายทานลองทานดูนะคะยี่ห้อนี้พอล่าติดใจไม่เปลี่ยนใจเลยค่ะ เขาหอมและไม่เค็มมากนะคะ กลิ่นเขาไม่แรง อืม อร่อยแล้วค่ะ อร่อยมากๆ อืม แคบหมูกรอบทำเองค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนดูว่าปรุงแล้วสิถ้วยเบลเลอร์เลยทุกคนค่ะมามามานะคะให้เห็นหม้อนะคะวันนี้ไม่เห็นถ้วย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวหม้อต้องเห็นหม้อใช่ไหมคะ อืม อร่อยนัว ก๋วยเตี๋ยวนะอะไรก็ช่างทำน้ำซุปอร่อยนะมันอร่อยหมดเลยทุกคนค่ะ อย่าห่วงเครื่องมีอะไรใส่ลงไปเลยมันจะอร่อยนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ อร่อยมากๆเลย เราเอากิมจิมาตัดนะคะทุกคน อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ไม่นึกว่าตัวเองจะทำอร่อยเนาะ พอเราทำอะไรก็อร่อยอร่อย <laughs> กินคนเดียวยังอร่อยเลย ถ้ามีเพื่อนกินจะอร่อยแค่ไหนอ่ะ สูตรนี้ไม่มีผงชูรสแต่ก็อร่อยทุกคน ไม่จำเป็นเลยนะคะ ถ้าเราต้มน้ำซุปหวานนะคะน้ำซุปก็คือใส่น้ำน้ำตาลปี๊บนะน้ำตาลอ่า ลูกตาลน่ะนะคะ อร่อยจะหอมค่ะ <laughs> บอกสวยเพราะเราชอบชอบ หม้อนี้อเนกประสงค์จริงๆค่ะทุกคน ซื้อมาแล้วคุ้มมากเลยนะคะทำชุกี้ก็ได้ทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ทำทุกอย่างได้หมดเลยอเนกประสงค์จริงๆปิ้งย่างก็ได้ นะคะ ตัดด้วยกิมจิอีกค่ะ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ <laughs> ทั้งหมดหม้อเนี่ย ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะทุกคนแต่กินได้เยอะ ถ้าเราไปซื้อกินก็แพงเนาะ เชื่อไหมคะหมดไปหนึ่งถ้วยแล้วค่ะนะคะขอเบรกนิดนึงจะกินต่อถ้วยที่สองนะคะทุกคนอร่อย ชื่นใจชื่นใจอะไรจะมีความสุขขนาดนี้ <laughs> ระหว่างรอหม้อเดือดก็เพอแพรเนาะเตรียมของรอค่ะ จะได้ลวกร้อนๆเลยนะคะ ที่จริงพอล่าจะทำทั้งวุ้นเส้นทั้งเส้นมาม่าทั้งหมี่เหลืองนะคะ แต่วันนี้ขอเอาเส้นนี้ก่อนนะคะ คงจะกินอยู่สองวันนะคะหม้อนี้ <laughs> ไม่เบื่อหรอกค่ะ เนี่ยเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมทุกคนเนาะแค่เนี้ย สดๆทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> เฟสเฟสอร่อย <laughs> เริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มกระพุดกระพุดแล้วค่ะ แครอทนะคะ ตอนนี้ผักลวกก็สุกแล้วค่ะนะคะนี่ค่ะ นะคะ ไม่ต้องลวกสุกมากค่ะนะคะวิตามินพอเราก็จะราดด้วยน้ำซุปอีกนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เสียงเดือดที จะไม่อร่อยได้ไงร้อนๆสดๆใช่ไหมคะทุกคนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เดือดเต็มที่แล้วพอล่าก็ขอปิดหม้อนะคะ เดี๋ยวไอบังหน้าอีกนะคะ ทุกคน <laughs> โซยต่อถ้วยที่สองนะคะ ทุกคนค่ะ Enjoy eating noodle นะคะ ซุป ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ตอนนี้ถ้วยที่สองพอล่าจะขอเวลาทานคนเดียวนะคะพอล่าจะขอลาเพื่อนในช่วงนี้ก่อนกันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวนานไปพอล่าจะกินไปเรื่อยๆนะทุกคนค่ะนะคะ นี่แหละพอล่าทำนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่านี่แหละนะคะ ทุกคนค่ะกับ ฉลองเปลี่ยนช่องใหม่นะคะ Paula Lifestyle in Australia นะคะจำง่ายๆค่ะทุกคนพอล่าพอล่าก็จำแล้วเนาะนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆ บ้านน้อยๆหลังนี้ด้วยนะคะ เหมือนพอล่าบอกแต่ต้นนั่นแหละว่านะคะ ตอนนี้พอล่าหมดการทำงานนะคะ อาจจะไปเยี่ยมไม่ทั่วถึงก็รอพอล่าหน่อยนะคะเอ๊ะทำไมพอล่าไม่มาอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะคะ ตอนนี้เวลามันก็มีไม่เพียงพอเนาะ ยังรักทุกคนนะคะ รักทุกคนเสมอนะคะนำมา enjoy กับก๋วยเตี๋ยวไก่ของพอล่านะก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อนะคะ กับผักที่พอที่เห็นนี่แหละค่ะนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่าขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย